Domination เฮ้ยด่านนี้มันด่านนี้มันใกล้ดีด่านนี้
เออมัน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 
ด่านนี้ใกล้เลย
อันนี้ดันยึดยึดธงยึดธง มีสามธง ไปยืนยึดธง
ถ้าสองธงอะ
ถ้าสองธงเป็น
ตลกวะ
อะไรวะ อ๋อนั่นมันธงธง
ทงทงไง
อะไรวะเวเล่นตลกมาแล้วอะไรวะ
เกือบงงแล้วเกือบงงแล้ว
เอาแล้ว
เนี่ย เวเล่นตลกซะแล้ว
นี่นี่คุณได้อัดปะเนี่ย
ไม่ได้อัดแต่ดิ
โอ้แต่เมื่อกี้เนี่ยโอ้คุณผู้ชมฮากันเต็ม
เสียงมันเข้าเยอะเสียงทีวีเข้าเยอะ
ศูนย์ศูนย์นะนะเกมศูนย์นะนะ
อ๋อ เกมเกมศูนย์ตัดทิ้งไง
เออโอเค โอ้โหยิงใครวะเนี่ย
อ่ะโดนแล้วเหรอ
เอ้ย
เอ้ยยิมาถึงก็ยิงกันแล้วเหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยตายเลย
มันอยู่ใกล้กันไง เฮ้ยกูโดนยิงแล้วเหรอกูเพิ่งเกิดไอเวน
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่เวลได้อยู่
ระวังพวกขึ้นข้างบนด้วยนะ
ทำไมมันเกิดช้า อืมโดนหลอก
ปืนเหี้ยยิงกูเลยจ้ะ
อะไรวะแล้วกูมาเกิดตรงที่เขายิงกันไอ้เหี้ย
อยู่ร่ำไปแล้วบอกเลย บ่อยครั้งด้วยกันนะ
ใช่ครับเพราะเพราะด่านนี้มันใกล้ครับผม
งงทางครับผมทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันมั่วไปหมดเลยนี่หว่า
ใช่
ยึดธงใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะ เอ บี ซี แม่งอยู่ใกล้กันมาก
แล้วเราก็วิ่งไป เอ บี ซี เงี้ย
ใช่วิ่งไปตามจุด
ยึด
เฮ้ย ให้เปิดเพลงวะ
ไม่มี
ไอ้แบงค์ไงโทรศัพท์มา
ฮัลโหลเล่นเกมอยู่อยู่ไหน
เฮ้ย
เออแค่นี้
เฮ้ยโหดจังวะ
โอ้ไม่น่าวิ่งเลย ไปแคปก็แคปไปด่านด่านใกล้แม่งแคปยากขึ้นข้างบนแล้ว
เฮ้ยแคปไปหน่อยนึง
ยิงตรงไหนนี่วะ อืม
เอ้ย โดยโดนดิสเบอร์อะ
เอ๊ะอะไรมาถึงแล้วยิงกันเลยเหรอ
ไม่รู้แหละกูขึ้นข้างบนแล้วไปแคปแคปไป ฆ่าทิ้งอย่างเดียวแล้วนี้
ยู เอ วี มาครับไปผู้คน เออ ไหนวะ โอ้โห เออ
spot กูได้แล้วมึงก็ยิงกูให้ได้แล้วกัน
โอ้ยตายเลย
spot กูได้ก็ยิงกูให้ได้แล้วกัน
<laughs> มันสปอตเหรอ
มันมีคน spot พี่สองรอบแล้วข้างบนเนี่ยเนี่ยสามรอบแล้วเนี่ย แต่ก็ยังยิงไม่ได้ เราก็ขึ้นมายิงพี่ละ
<laughs> อืม เอาดี
มันไว้ด่านนี้มัน
Personal Radar ไปครับทุกคนไป
เดี๋ยวขึ้นไปเอาปืน
พีกันหน่อยครับทุกคน quest ไม่เดินเลยครับ ได้คุย missile แล้วครับทุกคน
ยิงข้างบนก่อนดิข้างบนมีตัวหนึ่งมั้งรู้สึก
มองไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นเลยครับทุกคน ตื่นเต้นครับ
ไอ้เหี้ยตกใจพวกเดียวกัน
อุ้ย โอ้ระเบิด ได้กล่องอีกแล้วครับ ไปจัดไปครับ เฮ้ย ข้างบนพี่
โอ้โดนที่ตายเด็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนใครยิงโอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงวะ อ๋อข้างบน
ข้างบน ระวังกล่องทับนะเพื่อนนะ ระวังนะ โอ้โห ได้ Personal Radar
อือหือ
กล่องโคตรเกลือเลย โอ้ยโอ้ยเกลือเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมีโล่ด้วยสัตว์วิ่งหนีดิ
ฟื้นหน่อยฟื้นหน่อยเร็ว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 
โอ้ยใครยิงวะ
อ่า
ไม่ดีขึ้นไป เออแม่ง แคปไม่แคปเลย
อ้อมไปอ้อมไป
ไม่แคปเลยไม่เอาเลยงานแคปไม่เอาแล้ว เล่นแต่งานฉีดสเปรย์ตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยไหนอะ โอ้ The Cap The Cap ทีมผมไม่ทำงานเลย The Cap เอ้ย กดผิด
โอ้ย
โอ้ยอะไรทำไมตัวกูแดงๆวะ
โดนสปอตไง
อ๋อ เป็น skill เหรอพี่หรือว่า
เอ่อน่าจะเป็น อะไรวะ
เป็น killstreak เฮ้ย ไม่ใช่
มันมัน
ระเบิด ระเบิด
อ๋อ
ไอ้กดกดใช้อะไรกันกดระเบิดใช่ป่ะ
เป็นระเบิดพี่
เออเออระเบิดสปอต ไอ้เหี้ยบาซูก้า
ระวังกองทัพนะจ๊ะ
อืมหัวแดง ระเบิดไม่ใช่
เอ้ยเอ้ย
แม่ง ยิงกูเร็วจังวะ
หืม
แม่งหลอยแล้วหลอยอีกหลอยมันมันก็หลอยกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ยใครก็ได้มาฆ่าโล่มันดีดิไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า <laughs>
ไอ้สัตว์
นี่เอาโล่แปะหลังกันนะ
เออยิงไม่ได้เลย
รำคาญไอ้ด่านเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาโล่มากันน่ะยิงแม่งก็ไม่ได้
เออ
<laughs> ใช่
แล้วแล้วมันไม่ตายเลยนะยิงยังไงแม่งก็ไม่แตก
มันมันต้องเอาไอ้เนี่ยมาระเบิดขวดอะระเบิดไฟมา
เออ Molotov Molotov ปาใส่มัน
ปาใส่ แม่ง
ยิงจนหมดแม็กจนเอาด้ามปืนตีแม่งแม่งยังไม่เป็นไร ไปไหนดีวะไปด้วยดิกูตามไปด้วย
โอ้โหยิงกูไวจังวะ ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เอามันวาง บีว่ะ
มันวางเอหรือบีเราเป็นคน
เนี่ย
บี
วาง เราเป็นคนวาง
เออเราเป็นคนวาง
อ้าวเออเราวางนี่ว่ะ
เราเราอยู่บีนะ
วางเอ
อ้าวนี่
โอ้ยบานว่ะบีอะ
อ่า บีวางด้วยบีเอ้ยเอวางด้วยไหมวางด้วยเลย
เออวางอยู่วางมีคนวางอยู่
เออ
แค่นี้ก็กู้ไม่ทัน
อ๋อเกิดเลยนี่หว่า
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
อ้าว
ไปเอไปบีกัน
ไอ้เหี้ยพวกเดียวกันวิ่งมันชนกันยิงกันเฉย
กูอยู่บีว่ะมาเกิดบีเมื่อกี้
หรอ ไป
มันเล่นมันทีมนั้นเล่นเป็นปะเนี่ย ไม่เห็นมากู้เลย คุณดูหลังผมด้วย
กดวางกดอะไรวะถ้ามีคนวางนี่ไม่ได้ใช่ไหม
กดสี่เหลี่ยมค้าง มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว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 
ช่วยกันวางเลย
มาทางไหน
มาทางหลังพี่อ่ะ ใช่เลย เอ
โดนไปดิไอ้สัตว์
อ
โอ้ยเฮียแม่งอ้อมมา
เอ้ยตีเบิร์ดแล้ว
เออไป
ลุยเออย่างเดียวแต่เหลือจุดเดียวเนี่ยแม่งยาก
ใช่เพราะมันจะถมเข้าไปกันจุดเดียว
ทุกคนมันจะมารวมกันที่นี่เลยโอ้บนหลังคาในบ้านในร้านในร้าน
อุ้ยเออว่ะ เออ
นี่วิ่งอย่างเดียว มีโล่ใช้ไม่เป็นจะใช้ทำไมวะ
ไอ้นี่ไงกะไว้ไม่ให้ยิงหลังไงเฮ้ยบนบนบน ข้างบนข้างบน
กำลังไป
ข้างบนตรงไอ้เนี่ย หน้าต่างเลย
ได้แล้ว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 
เยี่ยมจะตาย มีคนวางยังวะวางเบิดตรงไหน
วางแล้ววะ มันกำลัง defuse อ่ะ
เอาวาง
โอ้ยไรเฟิลว่ะ
เฮ้ยยังยังว่างกำลังวางเออวางแล้ววางแล้ว
เอ้า
วางอยู่วางแล้ววางแล้ว
โดนอะไรระเบิดวะ งงงงอันนี้งง เอาเอาเอาไอ้เหี้ยลันออกนอกเส้นทางตายเลยสัส
เอ้ามัน มัน defuse ตอนไหนวะ มันกู้ไปแล้ว
เหี้ยวิ่งออกนอกเส้นทางตายห่าเลยกู
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนโอ้โหโดนหลังเลยไอ้สัส มันขึ้นมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ยมันหลุดเข้ามาได้ไงวะ
<laughs> วางใหม่วางใหม่
ในร้าน
หลังหลังหลัง โอ้โห
ไม่ชอบเลยตอน
ระวังน่าจะมีน่าจะมีตัวอยู่ข้างบนน่ะเพราะว่ามันมาฆ่าพี่ไม่แน่ใจนะว่ามันยังอยู่
อ๋อ เอา อยู่หลังเคาน์เตอร์ เอ้ยหลังผมหลังผม ตายแล้วใช่ไหมเอายัง
โอ้ยเหี้ย
ไหนวะ
ไอ้โล่มันหมอบทำเหี้ย
ในรถในรถ
โอ้ยเหี้ยโดนที่ไหน
เอ้าไม่โดนเฉย
ทันไหมมันทันไหมเราได้ไหมสามวิสองวิ
ไม่รู้กำลังไป
ได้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 ชนะแล้ว
เอ้า
เฮ้ยมันกู้นี่หว่าไอ้สัสใช่ไหม
มันอยู่ในบ้านเต็มเลย
ใช่มันกู้มันกู้
อยู่ในบ้านเต็มเลย ในตึกอะ
เรียกเพื่อนตามเลยครับ
โอ้โหแม่งอ้อมมาในรถบัสรถบัส เหี้ยเกิดตรงไหน
อยู่ไหนอะ
วางแล้ววางแล้ว กันไว้กันไว้ เอ้าแม่งเอ้ย
โอ้โหนี่กี่ตัววะเนี่ย โอ้โหได้ assist บานเลยกูเกมนี้ ไม่ได้ฆ่าไอ้เหี้ย
อื้อหือ
โอ้ยช่วงนี้
อ่า
นี่ไง มันกู้ได้ยังไง
มันกูไม่ทัน
อ๋อโอเค
ทันไหมทันไหมสองวิเอ้าทันเฉย
เอางี้ก็แพ้ใช่ปะ
ยัง
ไม่ไม่วางใหม่วางใหม่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงจากไหนกันเนาะ
โอ้โหมาเกิดไกลจัดเลยตรงไหนวะเนี่ย ใต้ดินเหรอวะ
เปลี่ยนปืนเลย
อือหือ เหลือจุดเดียวเล่นยากจัดเลย
โอ๊ยอื้อหือ
ไม่อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงประตูเว้ย
เออนั่นแหละไม่เห็นเว้ย
ไอ้เหี้ยงง ไอ้เหี้ยกูงงว่ะกูเจอแล้วกูหนีก่อน
ตาย
เอ้ยโอ้โห มันอยู่ทางซ้าย
หลังอีกโอ้โหหน้าหลังไอ้เหี้ย มันกู้อย่างเนี้ย กู้ไว
มันกู้แล้วยี่หนึ่งนาทีทันปะเนี่ย
โอ้ยเนี่ย เหี้ยในบ้านเต็มเลย
เฮ้ยแฟด
ยิงไงวะกูได้โดนแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เปลี่ยนปืนก่อน
เอ้าโดนกู mark จุด
โอ้ยเนี่ย นี่มันกู้ยังเนี่ย
มึงเห็นจุดที่กู mark ปะ
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไว้ทำอะไร
มึง
เห็นเห็นที่มาเห็นละ
ทำไมอ่ะ
spot ไว้ไงไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไร ที่ sniper ทำไว้ที่ที่ที่เรา ที่เห็นเนี่ย
อ๋อ มันต้องใช้ปืนอะไรวะ
ทำไมทำยังไงอะ
ผมมีโดนอะโดนนะ
กดไงวะ
ดอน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 
แล้วมัน มันยิงไม่ได้นะมัน mark ได้อย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอ mark เสร็จออกมาปุ๊บก็เห็นจุดอยู่
เอ้ยโอ้โหชั้นสอง
ไอ้เหี้ยพวกเดียวกัน
ไอ้เหี้ยสามสิบวิไม่น่าทันแล้วมั้ง
เหี้ยไม่ทันว่ะ
เฮ้ยใครยิงวะ เรียบร้อยชั้นสองตาย
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันไม่ทัน ไป
ใช่ต้องการ
เออต้องไปให้ได้อย่างเงี้ย
โอ้
ตายเยอะจัด
แม่
ทำไมอ่ะ
อันนี้เราเราทำไงก็ไปกันจุดไม่ให้มันวางระเบิดใช่ไหม
กัน ใช่ใช่แบบเมื่อกี้เลย
ไป
อ๋อกันแล้วก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝั่งฝั่งร้าน ร้านเสื้อผ้า
เอเหรอ
เอเอ
เลย
ข้างหน้าเหรอ
ใช่ ตรงไอ้แบงค์อ่ะ
เฮ้ย โอ้ไม่บินยิงกูเฉย
โอ้โห
แล้วอยู่เยอะแยะไม่ยิงไอ้เหี้ย
เครื่องบินเก็บเรียบ แบงค์หลังรถ ตาย
อุ้ยอุ้ยกูเหวออยู่ไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงไหนนะ
บีมันวางแล้วนี่ใช่ไหม
วางแล้ววางแล้วมีคนอยู่ไหมล่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยไป ม่วน
มีอยู่มีอยู่กู้เลย มีพวกวะมีคนอยู่
เฮ้ยหลังผมหลังผม โอ้ย ไม่มีใครอยู่บีเลย
ผมอยู่เอไง
นี่ไงกำลังไป
ด่วนเลยไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เอ้าโดนอะไรวะ
ปาระเบิด
อยู่ดีก็ระเบิด อ๋อไอ้เหี้ย กูง้างระเบิดนานไปหน่อยสักระเบิดคามือตัวเอง
โอ้ย เอา
มากันเอเถอะดีไม่ทันแล้ว
โอ้ย
เนี่ยสี่นาทีเนี่ย
โอ้เยอะว่ะบีเยอะ ไม่ต่อก็ปล่อยไปฮะ
เหลือจุดเดียวให้กัน
ใช่บีปล่อยเลย
โอ้โห อืมสบาย
เอา เอามาข้างหลังได้ไงวะน่ะ
โอ้โหไรเฟิลไอ้เหี้ย
โอ้แม่ง หูหลังกว่ามาสิ เข้ามาสิ วางอย่างวะน่ะ
ยังยังสีฟ้าอยู่
ลืมลืมเอาเคมอมามีใครมีเคมอบ้างวางดิ
เคบอคืออะไรวะ
วางตรงไหน
เคมอระเบิดแบบตั้ง มีคนเดินผ่านจะจะระเบิด
เฮ้ยวางหน้าบ้านวางหน้าบ้าน เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่คีมอไอ้สัตว์
อย่าบัง
แม่งลูกซองไฟ
มันอยู่ข้างในร้านเรามันรู้สึกมันเข้าไปข้างในร้านเนี่ย
ใช่
ก่อนนะเดี๋ยวเอาโดนไป
แต่มันไม่วางวะ
วางไม่ได้ดิเรากันอยู่อะ วางวางแล้ววางแล้ววางแล้วกำลังวางเออยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ตรงเออะ
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ในร้านไอ้สัตว์ในเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วเคาน์เตอร์ตายแล้ว
คุณ
แบงค์ยิงได้ป่ะแบงค์เออสวย
โอ้ยอยู่ข้างบนแล้วสอง
อืม
อะไรวะ
กูกูเล็งรอไว้เลย
เยี่ยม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 
เอาเคมอไปวางไว้อีก
อืม
เยี่ยมพี่เยี่ยม
โอ้ยโดนว่ะ
ไม่เน้นค่าเน้นอะไรครับเน้นชนะครับผม
เน้น objective ครับ
โอ๊ยในบ้าน ออกไปแล้วหน้าบ้านกำลังวิ่งไปตรงจุดแล้ว
เหี้ยปาระเบิดผิด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้
เฮ้ยหลัง
ไหนวะ
เต็มไปหมดเอื้อ
ที่หาไม่เจออะ โอ้เดียวกันในเว
อยู่ตรงนั้นหลังเออตาย
กูโดนตรงนี้แหละ <laughs> ยังเอาคืน
เอ้ยโห
เฮ้ยโดนอะไรวะ
มันมันซุ่มอยู่มันนอนยิงเลยอะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมานะ
ปาระเบิดไปก่อนเผื่อแม่งนอนวางระเบิดอยู่
กูกลัว ซุ่มก่อน นี่คือมากันอย่างเดียวเลยใช่ไหมนะ
ใช่อย่าให้มันวางได้แค่นั้นแหละ พี่เคมอพี่หายไปแล้วพี่พี่อิน
กูก็วิ่งไปใส่
โอ้ย นี่หายโดนระปาระเบิดใส่
กูกันหลังเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มีตัวหนึ่งนะในร้าน
เอ้ยเออตายเหมือนกัน
โอ้ยในร้านไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนเลยครับ มันไม่น่าวางอ่ะพี่ว่ามันไม่น่าวาง
วางไม่ได้เหมือนกัน
มันวางไม่ได้หรอก
เออ
ก็ไม่วาง
วางไม่ได้เมื่อกี้จะมีมีตัวจะวางอยู่ผมยิงไปละ
เหมือนเหมือนมันไม่
เสียงอะไรครับ
เหมือนไม่พยายามวางด้วยนะ
เครื่องบิน เออไง
เหมือนมันไม่ไม่พยายามวางด้วยนะเอาจริงๆอ่ะ
เสมอเว้ย
เสมอเสมอเดี๋ยวมีรอบ final
รอบ final อย่ามั่วแล้ว
เฮ้ยนี่ผมนี่หว่า
รอบนี้ใคร ใครวางก่อน
เอ้า
นี
ชนะใช่ไหม่
ใช่ใครวาง
ไง
อ๋อ
ใครทำได้ก่อนชนะ
ใช่ วางแล้วก็ต้อง
มันเหมือนว่าทั้งวางแล้วทั้งกันไปพร้อมกันเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
มีจุดเดียวอ่ะ
<coughs>
ไปไปไป เอาเครื่องบินไปแดกก่อน
วางเลยเพื่อน หันแน่มีตัวหนึ่งกำลังจะขึ้นชั้นสอง
โอ้โดนหลังไอ้เหี้ย ฝั่งยิงกับตัวหน้าอยู่
โอ้ยโอ้โหร้านไอ้มันระเบิดรถ ตายเพราะรถระเบิด เฮ้ยเฮ้ย อ้าวค้าง อ๋อหายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหลบ
สวย
สวยคือวางก็เหรอ
ไม่ใช่
ยัง
สวยคือผมได้
<laughs>
ได้ airstrike
ไรเฟิลเว้ยไอ้สัตว์
เพื่อนไหนอะ
ทำไงให้แม่งเปลี่ยนเร็วๆวะ
รู้เมื่อกี้โดนไปแล้ว มันน่าจะใช้สองปืนเนี่ยสลับกัน
อืม
ไอ้เหี้ยเครื่องบินใคร
เครื่องบินผมเครื่องบินผม
โอ้โหโดนสองคนเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตกใจ
กัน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 อย่าให้มันยึด
อืม
อย่าให้มันเอาคืน
ถ้าวางแล้วเราหยุดวางมันก็เริ่มใหม่ใช่ไหมหรือว่ามันจะไปวางต่อได้
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต่อเริ่มใหม่เลย ในร้านเหรอแบงค์
ไม่รู้กูงงอยู่เนี่ย
ชั้นสอง
อ๋อหลัง ไม่หลังหลัง
หลังไหน
หลังมึงเลยเมื่อกี้หลังเลยมันซุ่มข้างหลังเลยชั้นสองด้วยวะไอ้เหี้ยข้างในไอ้ช่วย
ไหนวะไหนวะ มันจะไปกู้มันจะไปกู้กูไม่ให้กู้
นิดเดียวนิดเดียวใครวางวะ
ได้ไหม
เฮ้ย
ได้
อ้าวชนะดิ
เฮ้ยสั่นสั่นเยี่ยม
ไม่ชนะแล้วใครวางวะ
แล้วมันวางนานมากเลยนะ
ใช่
งงเหมือนกันเนี่ยตายเป็นเบื่อเลยกู
นานจะ